เรียกว่ากำลังเป็นดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลฝั่งกัมพูชาหลังแพทย์ชาวกัมพูชารายหนึ่งโพสต์เล่าเรื่องการช่วยเหลือของหญิงชาวกัมพูชาที่เพิ่งคลอดลูกที่ถูกอ้างว่าถูกปฏิเสธจากการรักษาโรงพยาบาลในประเทศไทยโดยอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา โดยระบุชื่อโรงพยาบาลตราดเป็นผู้ปฏิเสธการช่วยเหลือ แพทย์ชาวกัมพูชารายนี้บอกว่าทารกแรกเกิดเพียง1วันเกิดวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยถูกส่งตัวกลับมายังกัมพูชาเนื่องจากทารกคลอดก่อนกำหนดอายุครรภ์ 29 สัปดาห์น้ำหนัก 900 กรัมและพ่อแม่เป็นแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยไม่มีเงินค่ารักษาเมื่อได้รับแจ้งในคืนวันที่ 25 มิถุนายนทีมแพทย์จากโรงพยาบาลส่งต่อจังหวัดเกาะกงได้เดินทางไปรับตัวทารกกลับมารักษาต่อ ด้วยความเคารพและปฏิบัติตามคำสอนของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขความทุกข์ของผู้ป่วยคือความทุกข์ของแพทย์แพทย์ไทยคุณไม่คู่ควรที่จะเรียกว่าหมอแม้ว่าสองประเทศจะทำสงครามกันตามกฎหมายระหว่างประเทศและตามจรรยาบรรณของแพทย์แพทย์ยังคงมีหน้าที่ต้องช่วยชีวิตคนแม้ว่าคนไข้จะเป็นทหารฝ่ายศัตรูก็ตามแต่ในกรณีนี้คุณไม่ได้แม้แต่จะช่วยชีวิตทารกแรกเกิดที่เพิ่งอายุได้เพียง1วันโปรดจงจำการกระทำของคุณคุณได้รุกรานดินแดนของเราคุณดูถูกเราคุณใช้ประโยชน์จากเราเพื่อประโยชน์ของตัวเองและได้รับเกียรติและความมั่งคั่งจากประชาชนของเราโปรดจงจำการกระทำของคุณในวันนี้การกระทำของคุณจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและเราจะแข็งแกร่งกว่าประเทศของคุณในสาขาการแพทย์คนอื่นอาจมองว่าประเทศของคุณมีอำนาจแต่สำหรับฉันคุณไม่มีอะไรน่าประทับใจเลยแพทย์ของคุณสนใจแต่เรื่องเงินพวกเขาปฏิบัติต่อการแพทย์เหมือนเป็นธุรกิจจากสิ่งที่ฉันเห็นใจของคุณเล็กมากเทคโนโลยีการแพทย์ของคุณก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปกว่าของเราเช่นกันตามวิสัยทัศน์ของฉันเองแม้ว่าฉันจะทำงานคนเดียวโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากใครก็ตามฉันก็ตั้งใจว่าภายใน 15 ปีฉันจะทำให้ระบบการดูแลสุขภาพของประเทศแข็งแกร่งขึ้นด้วยตนเองแต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันทำงานอย่างหนัก ด้วยความสามัคคีความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนร่วมกันเราก็จะแซงหน้าระบบการดูแลสุขภาพของประเทศของคุณได้ภายในเวลาเพียง 10 ปี ขณะที่ล่าสุดทางช่อง 7 รายงานว่ากรณีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับหญิงสาวชาวกัมพูชาวัย 20 ปีซึ่งเดินทางมาคลอดบุตรที่โรงพยาบาลตราดจากนั้นพยายามหลบหนีกลับประเทศไทยไม่ชำระค่ารักษาพยาบาลขณะที่สามีของเธอกลับกัมพูชาก่อนหน้านี้แล้วทางโรงพยาบาลไม่ได้ปฏิเสธการดูแลผู้ป่วยหรือเด็กทารกแต่ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งตัวแม่และทารกกลับประเทศอย่างปลอดภัย โดยแจ้งโรงพยาบาลในกัมพูชาให้รับช่วงดูแลต่ออย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกรณีผู้ป่วยข้ามชาติ ที่ไม่มีเอกสารรับรอง หรือไม่มีความสามารถในการรับผิดชอบค่าใช้จ่าย เนื่องจากข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของบุคลากรการแพทย์และสถาบันสาธารณสุขไทยอย่างรุนแรงในสายตาสาธารณชนกัมพูชา จึงมีการเรียกร้องให้โรงพยาบาลตราดเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการ และออกแถลงการชี้แจงเป็นภาษาไทย อังกฤษและกัมพูชา นอกจากนี้หลายฝ่ายเสนอให้โรงพยาบาลตราดดำเนินการฟ้องร้องหมอกัมพูชารายดังกล่าว และเพจโรงพยาบาลเมตตาฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของวงการแพทย์ไทย และยับยั้งการบิดเบือนข้อมูลในระดับสาธารณะระหว่างประเทศ ทางนี้ทางโรงพยาบาลตราดก็มีการออกแถลงการโดยระบุว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียของบุคคลต่างชาติ กล่าวหาว่าโรงพยาบาลตราดปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยหญิงชาวกัมพูชา เนื่องจากไม่มีเงินค่าใช้จ่าย ค่ารักษา ขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง หญิงชาวกัมพูชาดังกล่าวเข้ารับการคลอดบุตรณโรงพยาบาลตราดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 โดยได้รับการดูแลตามมาตรฐานการแพทย์อย่างครบถ้วน แต่หลังคลอดผู้ป่วยได้พยายามหลบหนีกลับประเทศโดยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ และทิ้งทารกไว้ภายในโรงพยาบาล โรงพยาบาลจึงดำเนินการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อจัดการส่งตัวแม่และเด็กกลับประเทศอย่างปลอดภัย โดยแจ้งไปยังโรงพยาบาลในกัมพูชา เพื่อเตรียมรับช่วงการดูแล โรงพยาบาลตราดขอยืนยันว่าดำเนินการทุกขั้นตอนด้วยจรรยาบรรณและความรับผิดชอบอย่างสูงสุด และขอสงวนสิทธิในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลบิดเบือน จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของโรงพยาบาล อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้สร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ด้านสาธารณสุขระหว่างไทยกัมพูชา โดยมีฝั่งกัมพูชาเป็นคนเริ่มประณามโรงพยาบาลตราดอย่างรุนแรง ขณะที่ฝั่งไทยชี้แจงว่าเป็นกรณีผู้ป่วยหนีค่าใช้จ่าย และโรงพยาบาลได้ปฏิบัติตามขั้นตอนส่งต่ออย่างถูกต้อง ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า ต้นโพสต์จะออกมาพูดยังไงต่อ จะขอโทษกับการกระทำดังกล่าวหรือไม่ รอติดตาม